สวัสดีครับทุกคนผมกุ้งชานมคนนท์ครับวันนี้ผมจะเจ้าน้ำแดงของผมนี่ Toyota Corolla Cross 1.8 Sport ของผมนะครับวันนี้ผมจะมาอัปเกรดมันนะครับโดยการเปลี่ยนลำโพงดูซิว่าเปลี่ยนลำโพงแล้วมันจะมีคุณภาพเสียงดีมากขึ้นแค่ไหนแล้วก็ประกอบกับว่าวันนี้จะเป็นการโชว์การเปิดฝาประตูข้างใน ไอ้เจ้าแผ่นนี้ครับ ถอดดู แล้วก็เปลี่ยนลำโพงแล้วก็ maintenance มันทำความสะอาดมันลองดูซิว่าขั้นตอนการถอดมันมีอะไรบ้างมาเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ
สนับสนุนวิดีโอโดยร้านชานมคนนนท์กาแฟโบราณเนตกาแฟ ชาไทย ชาเขียว และเครื่องดื่มต่างๆ ติดต่อ 0891613521
สวัสดีครับทุกคนผมกุ้งชานมโคนนท์ครับวันนี้ผมจะมารื้อแผงประตูของรถ Toyota Corolla Cross นะครับสาเหตุที่รื้อก็เพราะว่า ผมอยากจะ maintenance มันอยากจะทำความสะอาดดูด้วยว่าภายในจะทำความสะอาดยังไงของผมเนี่ย ปัญหามดมันมาบ้านผมมีมดเยอะ มดมันอยู่แถวๆที่ประตูเนี่ยแหละนี่คือปัญหาที่หนึ่งปัญหาที่สองผมอยากจะเปลี่ยนลำโพงตรงนี้นะครับ รื้อมา2วัตถุประสงค์ทำความสะอาด maintenance มันแล้วก็เปลี่ยนลำโพง แต่รื้อยาก เท่าที่ความเข้าใจของผมรื้อยากมาดูกันว่า Toyota Corolla Cross เครื่องยนต์ 1.8 Sport คันนี้จะรื้อแผงประตูยากมากน้อยแค่ไหนผมจะลองรื้อให้ดูครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับคนที่ใช้ Toyota Corolla Cross ดูซิว่า มันยากหรือไม่ยากมาดูกันคาดว่าทำได้ครับ อันนี้ก็เป็นประตูบานสุดท้ายแล้วนะครับที่ผมได้ทำการถอดประตูออกมาแล้วก็ทำการ บำรุงรักษาภายในของไอ้เจ้าฝาประตูนี้นะครับ ผมมาดูอันสุดท้ายถอดยากเหมือนกันครับ นะประตูแต่ละบานก็ถอดยากทั้งนั้นเลยแต่ก็ไม่ยากจนเกินไปนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีน็อตอยู่3ตัวนี้แหละครับก็จะมีตัวที่1ตรงที่ปิดๆเปิดๆตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีก2ตัวก็อยู่ตรงที่ สวิตช์กระจกเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอันนี้ก็ดึงมาง่ายๆเลยครับ แล้วก็ปลดสวิตช์ออก หลังจากปลดสวิตช์ออกก็ มาชุดใหญ่เลยครับแผงประตูชิ้นใหญ่เลย คลายน็อตก่อน น็อตมี3ตัวครับตรงในข้างล่างเนี่ย2ตัวแล้วอยู่ตรงที่ กรประตูหรือตรงที่กระเดื่องปิดเปิดประตูเนี่ยครับ1อันหลังจากนี้เราดึงครับใช้มือจับขอบล่างนะครับออกแรงดึงแรงๆเอาหัวเข่าดันประตูไว้หน่อยก็จะดีครับหัวเข่าดันไว้ก็จะได้มีแรงต้านช่วยออกแรงดึงได้ง่ายขึ้นครับอันนี้ช่วงสุดท้ายก็ทำท่าเหมือนยกๆหน่อยครับ ออกแรงดึงแบบยกๆ เรียบร้อยอันนี้ก็ถอด สายสลิงที่เป็นตัวโยงระหว่างกลอนประตูกับไอ้กระเดื่องปิดเปิดประตูนะครับ ดูภายในดูความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายใน หลังจากนี้ก็มาดู ความสะอาดภายในก็ โอเคสภาพทำความสะอาดเรียบร้อยนี่ผมตัดต่อไปแล้วนะตอนนี้ผมก็อยู่ในช่วงของการตัดสายไฟละตัดสายไฟลำโพง ปอก ให้เห็นตรงส่วนที่เป็น ตัว นำสัญญาณนะครับหรือว่าเรียกว่าสายทองแดงอะเนาะ ปอกเปลือกออก แล้ว ตอนหลังมาก็จะมาทำการเปลี่ยนลำโพงพอเปลี่ยนลำโพงแล้วก็ จะต้องมีการเชื่อม ลำโพงเขาก็ ตัวใหญ่พอสมควรเสียงก็ดีนะลำโพงเสียงดีแต่ว่าแม่เหล็กตัวนิดนึง ผมเปลี่ยนมาใหม่เนี่ยคุณภาพดีกว่าเยอะเลยครับคุณภาพดีกว่าเยอะเลย แต่ก็ยังไม่สุดนะตัวลำโพงจะทำประสิทธิภาพได้มากกว่านี้อีกครับถ้ามีpower supply หรือไม่ใช่ขอโทษครับ power amp ถ้ามี power amp มาช่วยเพิ่มกำลังขับนี่เสียงก็จะใสขึ้นจะดีขึ้นนะแต่ตอนนี้ใช้ แอมป์ที่อยู่ภายในวิทยุของรถยนต์เดิมนะครับของผมใช้แบบเดิมก็ได้คุณภาพเสียงที่ดีขึ้นกว่าเดิม เยอะเสียงใส เสียงทุ้ม เสียงกลางเสียงแหลมเสียงทุ้มอะไรได้ครบถ้วนในสัญญาณเสียง ถ้าเป็นลำโพงเดิมก็ออกแนวโทนเสียงกลางๆเสียงกลางๆไม่แหลมจัดไม่ เบสไม่ค่อยหนัก ขั้นตอนนี้ผมกำลัง เชื่อม สายไฟระหว่างสายไฟเดิมกับสายไฟของลำโพงอันใหม่ เดี๋ยวต้องมานั่งเชื่อมตรงนี้ครับ เอาผ้าห่อไว้หน่อยนะเดี๋ยวตะกั่วมันจะหล่นใส่ดอกลำโพง หล่นใส่นี่เดี๋ยวจะเกิดความเสียหายก็เลยเอาผ้ามาลองครับตรงนี้ เชื่อม กจีซะให้ติดเลย เรียบร้อยบัดกรีเรียบร้อยหลังจากนี้เดี๋ยวก็ประกอบครับ ประกอบทุกอย่างเข้าที่ น่าจะเสร็จขั้นตอนเหลือพันเทปสายไฟก่อน ไอ้ตรงสีเหลืองๆนี่เป็นกระดาษกาวโฟมนะครับกาวโฟมเพราะว่าเดิมก็มีกาวโฟมแผ่นบางมาแล้ว เวลาผมถอดฝา ครอบสีดำๆออกมันฉีกมันขาดเป็นบางอันผมก็เลยไปซื้อกระดาษกาวโฟมมาแปะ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 แทนของเดิม ก็จะหนาขึ้น หนากว่าเดิมเท่าตัวแล้วของเขาเป็นโฟมบางๆอันนี้มาใส่ใหม่ อันนี้ผมป้องกันความชื้น เดิมมันจะดูเหมือนจะเปียก เปียกผมก็เลยใช้ น้ำมันอเนกประสงค์นะครับฉีดเข้าไปเพื่อเพิ่ม การรักษา ในเรื่องของสนิมอะไรพวกนี้ครับ ผมก็ไม่รู้เดิมว่ามันเป็นที่ชื้นๆครั้งแรกมันเป็นน้ำมันเลยมันเหนียวๆเหมือนกันนะไม่มั่นใจว่าเป็นน้ำเข้าไปหรือว่าเป็นน้ำมัน
แม่บอกเหรอ แม่กลับมากันเองเหรอ
มาแล้วเตรียมตัวปิดฝา ขั้นตอนหลังนี้ไม่ค่อยยากครับ ไม่ค่อยยากอันนี้เราต้องมาประกอบนี่ก่อน สาย มี2เส้น มีสายของ กระเดื่องล็อก ที่จะล็อกประตูกับกระเดื่องปิดเปิดประตูนะครับ มันจะมีกระเดื่องอยู่2อัน หลังจากนี้ก็เริ่มประกอบจากด้านบนก่อน ขอบบนแล้วค่อยๆเอามือตบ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 ลงมาจนถึงด้านล่าง ทำคนเดียวยากครับถ้ามี2คนจะง่ายอันนี้พอเราใส่สายไปแล้วคราวนี้มันจะมีน้ำหนักถ่วงแล้วอันนี้ก็เล็งรู ของ สลักมันนะครับมันมีสลักถ้าเราเล็งสลักได้อันที่1ปั๊บเนี่ย อันที่2ได้ปั๊บเนี่ยที่เหลือจะตรงหมดเลยนะง่ายเลยครับขอให้ได้สัก2อันเนี่ย2อันเป็นอย่างน้อยแหละ พอตรงปั๊บคราวนี้ที่เหลือก็กระแทกกระแทกกระแทกอย่างเดียวเลย ไม่ยากครับไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายสำหรับคนที่ทำผม ทำครั้งแรกอันนี้ทำครั้งแรกมันรู้สึกว่ากดดันมากนะ <laughs> ว่ามันจะทำได้หรือว่ามันจะทำพัง แต่ถ้าวันนี้ที่มันทำเสร็จแล้วแล้วมาตัดต่อวิดีโอมานั่งดูเลยอ๋อไม่ยากเลยชิวๆง่ายๆนิดเดียวเอง แต่เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเปลี่ยนลำโพงถ้าไปจ้างช่างนี่ผมว่า เห็นเขาคิดค่าบริการผมลองสอบถามดูก็ใช้ ค่าบริการก็หลายพันบาทนะหลายพันบาทแต่ถ้าทำเองเนี่ยผมก็ซื้อลำโพง คู่หนึ่งก็1,000 กว่าบาท2คู่ผมหมดไปประมาณ 2,400 บาทหรือ 2,500 บาทเนี่ย ค่าส่งเนี่ยประมาณ 2,500 ซื้อ spacer อีก2อัน150หรือไงเนี่ยซื้อ4อัน300เซตนี้ผมเสียเงินอยู่ประมาณ 3,000 ไม่น่าจะถึง 3,000 ถ้าไปจ้างเขานี่ 5,000 เกิน นะจากประสบการณ์ที่ผมมองดูผมว่าน่าจะเกิน 5,000 บาทไม่มั่นใจว่าราคาเท่าไหร่ ตัวลำโพงก็ลำโพงกับของในประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาท 2,000 ถึง 3,000 บาท ส่วนค่าแรงเนี่ยแพงมาก ผมเคยไปถามตามร้านเลยให้เขาติดตั้งลำโพงให้เขาคิดค่าบริการก็ 4 ตัวนี้ก็ค่าบริการระดับ 2,000 1,000 กว่า 2,000 4,000 5,000 บางทีก็ 5,000 แต่มองดูแล้วไม่น่ายากครับ โดยเฉพาะผู้ชายที่มีทักษะช่างนี่เรื่องง่ายเชียว ดูวิดีโอของผมมีอยู่ 5 ตัว 5 ตัวทั้งหมด ตอนนี้เป็นตัวที่ 4 ก็มีประตูหน้าซ้ายประตูหน้าขวาประตูหลังซ้ายประตูหลังขวา เดี๋ยวอีกหนึ่งวิดีโอวิดีโอที่ 5 เดี๋ยวผมจะสรุป คุณภาพเสียงลักษณะเสียง ออกมาเป็นแนวไหนคอนเซปต์แบบไหนเอามาเดี๋ยวช่วงนี้เป็นช่วงทดลองฟังเสียงดูครับ ว่าเสียงจะออกมาแนวไหนครับ